สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับ คลิปนี้มาบันทึกคลิปในช่องสลาลม Official นะครับ ก็คลิปนี้มาแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ หลายๆท่านยังไม่เชื่อนะครับ มือใหม่ยังไม่เชื่อว่าเหรียญที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถขายได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆนะครับว่าทำไมเหรียญถึงขายได้นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญคุ้นเคยที่เราใช้อยู่หลายๆท่าน ผมว่าเกือบทุกท่านนะที่ได้ดูคลิปเคยใช้เหรียญเหล่านี้นะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเหรียญเหล่านี้มันแตกต่างกันนะครับ ไม่ได้เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ แตกต่างกันตรงไหนนะครับ แตกต่างกันตรงที่เหรียญแต่ละชนิดนะครับ ปีพศไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีจำนวนการผลิตของแต่ละปีพศเหมือนกับว่าปีนี้ปีที่แล้วผลิตผลิตเหรียญห้าเยอะ ปีนี้ผลิตเหรียญห้าน้อย ปีนี้ผลิตเหรียญสิบเยอะ ปีหน้าผลิตเหรียญสิบน้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตัวที่ตัววัดของระดับราคาเหรียญนะครับ อยู่ที่จำนวนการผลิตนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเหรียญอะไรที่ผลิตน้อย แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญในกลุ่มนั้นก็จะมีราคานะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ให้เห็นถึงราคาด้วยนะครับ มือใหม่จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เหรียญตรงหน้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ในคลิปเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ บาทนะครับ ตรงเนี้ยสามสิบ บาทนะครับ ขายได้ขั้นต่ำถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยสามสิบ บาทขายได้ เจ็ดพัน หลายๆท่านโอ้มันโม้แล้ว ไม่มีใครเชื่อนะครับ ก็ลองดูลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ว่าหลายๆท่านที่ติดตามที่รับชมเชื่อผมแน่นอนว่ามันจริง แล้วผมก็เชื่อว่ามันจริง เพราะผมก็รับซื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเหรียญที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเอ่อเหรียญอะไรบ้างนะครับ ทำไมทำไมสาม สามสิบ บาทถึงขายได้ถึง เจ็ดพัน เลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญสิบ บาท สองเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญสิบ บาทธรรมดานะครับ อาจจะธรรมดาสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่ไม่รู้ก็เอาไปหยอดตู้นะครับ ซื้อเป๊ปซี่ ซื้ออะไรนะครับ ยี่สิบ บาท ก็คือได้ได้มูลค่าหน้าเหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่สำหรับคนที่รู้นะครับ เหรียญนี้เป็นปี สามหนึ่ง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตน้อยมากนะครับ หกหมื่น กว่าเหรียญ หกหมื่น กว่าเหรียญแค่นั้นเองนะครับ เหรียญสองเหรียญเนี่ยนะครับ สภาพนี้ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสภาพแบบไม่ชำรุดจนเกินไปนะครับ แบบเนี้ยซื้อเหรียญละพันนะครับเพื่อนๆ สองเหรียญนี้ก็ สองพัน เข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย หนึ่งพัน สองพัน นะครับ แล้วสองเหรียญนี้ล่ะ นี่เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ จำนวนการผลิตก็น้อย แต่ว่าพบเจอน้อยกว่า สี่หก ธรรมดาก็คือ สี่หก แบบนี้นะครับ ปี สี่หก ที่ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ เหรียญนี้มูลค่า รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สามพัน บาทเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยยี่สิบห้าบาทได้ สามพัน นะครับแล้วมาดูเหรียญนี้ ถ้าตรงนี้ สามพัน นะครับ เหรียญนี้ต้องราคาขั้นต่ำ สี่พัน บาทนะครับมือใหม่ไม่เชื่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรียญห้าบาทแค่เนี้ย จะ สี่พัน ได้ยังไงนะครับ สี่พัน บางท่านยังยังบอกว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ เนี่ยคือเหรียญเหรียญผลิตน้อยนะครับผลิตแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับเนี่ย หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับเนี่ย เหรียญเหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน บาทจริงๆ ผมไม่ได้มั่วผมไม่ได้โม้นะครับหลายๆท่านอาจจะบอกว่าซื้อถูกไปซะด้วยซ้ำนะครับคลิปนี้ก็คือผมมา นำตัวอย่างเหรียญที่ผมมีนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆที่ยังไม่เชื่อได้มองเห็นภาพนะครับว่าอ๋อที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับที่มาที่ไปของเหรียญที่เขาเล่นกันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะครับเหรียญสิบบาทนะครับยกตัวอย่างเหรียญสิบบาทที่เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการประมูลเหรียญสิบบาทปีสามสามจำนวนการผลิตแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ จบประมูลที่เหรียญละหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับถือว่าเป็นประวัติการเลยนะครับของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนที่แพงที่สุดเลยนะครับของประเทศไทยก็คือเหรียญสิบบาท ปีสามสามนะครับแล้วก็ นี่นะครับลองลงมานะครับปีสามสามเราคือโอกาสพบเจอได้ยากมากนะครับเราลองกลับมาดูปีสามหนึ่งแล้วกันนะครับปีสามหนึ่งก็ราคารับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้ผมการันตีให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมรับซื้ออยู่นะครับถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่า ยู เอ็น ซี ผมซื้อหนึ่งเหรียญนะครับสิบบาทผมซื้อได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับราคาก่อนสิ้นปีหกห้านะครับคลิปนี้บันทึกบันทึกคลิปธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเหรียญสิบนะครับผลิตน้อยมีราคานะครับเหรียญห้าบาท ที่มีราคาจริงๆขายได้เลยจริงๆนะครับก็มีแค่สองปีพศ ปีสี่หกแล้วก็ปีสี่สิบเท่านั้นนะครับเนี่ยแค่เนี้ยสามสิบบาทถ้าเพื่อนๆมีตามนี้นะครับการันตีขั้นต่ำ เจ็ดพัน บาทแน่นอนนะครับเรื่องจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมาทำคลิปสั้นๆเพื่อให้เข้าถึง หลายๆท่านผมทำสองช่องนะครับช่องหลักของผมก็คือสลานลมคอยชาแนลแล้วก็ช่องสำรองก็คือช่องนี้สลานลม Official นะครับเผื่อว่าใครมองไม่เห็นคลิป ช่องสลาลมช่องใหญ่นะครับก็มาดูคลิปช่องนี้ก็ได้ผมก็จะมาย่อส่วนจะมาทำคลิปให้กระชับไม่ยาวมากนะครับในในช่องสลาลม Official ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับแต่ก็คือซื้อจริงแน่นอนนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปครับกับสลาลมทั้งสองช่องนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ